มาเลเคจังหวัดโคนกันมั่งพากลับบ้านเกิดกันค่ะที่วัดบุญนารอบวัดนี้วัดใหญ่วัดดังของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
งานบุญกันมัน
เขาขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ โดยชายลักหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะคุณผู้ชม พระเทพมงคลกวีค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าคณะธรรมยุตจังหวัดชุมพรนะ ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าอย่างที่บอกไป จัดขึ้นที่ชุมชนของวัดบุญนารอบค่ะกาอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับโดยวัดบุญนารอบเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะครับ โดยมีเจ้าวัดเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีความตั้งใจที่จะพัฒนาวัดและชุมชน ให้ก้าวไปพร้อมกันนะครับ โดยท่านได้ยึดคติว่าการจะพัฒนาคน จะต้องเริ่มที่พัฒนาวัดและชุมชนนะครับให้ก้าวไปพร้อมกันท่านยึดคติว่าการนะครับนะ
ค่ะ อืม
ก่อนที่ท่านจะเปิดศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้น และได้พัฒนาไปตามโรงเรียนต่างๆ
อืม
อีกทางจัดโรงทานผลิตอาหารเหมาะกับเจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติตามศูนย์พักพิงต่างๆ และแจกจ่ายกับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ และได้จัดการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด-19 โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย การขับเคลื่อนงานด้านการลดเลิกอบายมุขและก็วัดชุมชนได้ขับเคลื่อนโครงการคืนคนดีสู่สังคม
อืม
โครงการบุคลากรต้นแบบในการเลิกเหล้านะครับ โครงการบวชสร้างทุกข์เป็นการสร้างความรักความสามัคคีระหว่างวัดกับชุมชนส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามในที่ว่าโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยยึดมั่นหลักธรรมนำมานำหน้านะครับเพื่อชุมชนนาบุญรอบพัฒนาเป็นชุมชนสีหน้านำพาใจโยในแหละครับนาบุญรอบ
ค่ะ อืม บุญนารอบก็อยู่ในเมืองค่ะบุญนารอบบุญนารอบอย่าแต่ตูดข้องก็เหล่าตะอ่ะ
อ๋อบุญนารอบอยู่ในเมืองนะ